สวัสดีครับ วันนี้แวะมาทำงานแถวหัวลำโพง เดินมาเรื่อยๆมาเจอร้านข้าวหมูแดงสีมรกตในตำนาน ก็เลยแวะเข้ามาทาน เป็นช่วงเที่ยงพอดี คนค่อนข้างแน่น โต๊ะก็หายาก ก็เลยได้นั่งโต๊ะที่เขาเตรียมส่งอาหารสำหรับ พนักงานที่มารับอาหารไปส่งนะครับ วันนี้ก็สั่งเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันหน้าตาจะเป็นยังไง อร่อยสมคำล่ำลือไหม ว้าว มาแล้ว หน้าตาดูดีเชียว เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง
ไหนล่ะ อร่อยไหมล่ะเฮีย
รสชาติอร่อยใช้ได้เลย เฮียผมกินไม่หยุดปากเลย ไม่รู้ว่าหิวหรืออร่อย แต่แกก็บอกว่าอร่อยนะครับก็ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาแถวตอกสุกรนะครับ ก็แวะมาทานของเขาดีอร่อยนะครับ มีน้ำซุปขายหลายอย่างด้วย ก็มีโอกาสแวะมานะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ยังไงขอบคุณที่ติดตามชมครับ